นี่ ละ ละจังหวะใน ตอนนี้เจริญพรสถาทานศรัทธาโยมทุกท่านละผู้มากินมาทานศรัทธาโยมญาติพี่น้องกะโยมเจ้าดอกดังการนี้ละจังหวะในตอนนี้นั้นฟังเสียงฟ้าหวนห้องคันเปิดฟัง ฤดูฝนเสียงคำล้นเสียงคำลามทั่ว ทาลัง คันดังกอง เนียละฟ้าน้ำพองเป็นเสียงเวอปรากฏคือฝนสีนำเสียงมาดึมเป็นพึ่มพำเป็นมาเลือถือทอ ขยามเข้าเปลี่ยนละดวง ละวายโยหงโยกโยสาขาเวนสะบัดใบ ห้องอำไพเวมวับเมฆาลา ขันเนื้อยอแก้วนี่ ละลำมาสุนยนควันตองฝ่าลำพอง ดังเวนเวนละแล้วละเสียงดังคึกคืนละเปลี่ยนดังมีเองเลียนตอง ถ้าน้อง กองไปทั่วแดน ละจักรวาลเกียรติเป็นฟ้า ห้องเรียนกลางพรรษา ฝูงลูกขาอยู่ในไผ่กระปวง ไป ขันจุ่มการพึกษาบานขันเต็มมาตอนละฤดูฝนในปีใหม่ท้องฟ้าเจียมนาขันเสียงใส เฮ็ดกระด้าง เกิดลายสายขันเต็ม พื้นแผ่นหน้าบางเวียน ละจังว่าสาธุเด้อในตอนนี้ศาสนาได้ล่วงข้ามเน็ต2,000 กว่านอปีไปก็ยังมีความหมายอันนี้น้องบ่หมอง เศร้า นี่นะก็เพราะเฮารักษาไว้ ทำดีไหนบ่ได้เปลี่ยนเพียรรักษาบ่ให้ศีลขันศีลหาบ่ห่างไหล พุทธองค์กันเจตไปขันในภาคพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆาคุณล้วนแต่บุญกันทั้งนั้นเองละความเจกันขันสรรสร้างละคุณความมันดีดวงว่าเป็นสี อันละคือมีศีลมีละทานภาวนาอย่าละเป็นสิเป็น แก้วแก่นสะพาน สาธุเด้อพวกคุณโยมทุกท่านทั้งหน่อยใหญ่ละใจ กุศลอย่ากังวลในหัวใจอย่าได้ไหลทางสินให้หินตองของเขา เนี่ย รักษาเอา เด้อยังศีลหาภาวนาอย่าได้ ปล่อยผู้รักษาจังสิได้ ผู้ไรทิมสิจุ่มจมเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ ให้รักษาจังสิมมบ่ตกลมกันวังเหี่ยวบ่ตกเปียวกันไฟลุนส่วนละกุศลสิสู้คำกันฟังธรรมนะต้องฟังแท้ อย่าฟังเทียมบอกเขาถ้าฟังด้วยดี มีปัญญา บุญพลากสิได้กำไรเพิ่มดอกส่งผล สาธุเด้อพวกพ่อตาเมียส่วนกับพวกทานละทั้งหลายนะทั้งคุณตาคุณยายผู้สุคนละวันพร้อมนะเจ้าหัวหลานได้มาโม ทานา น้อม กันเป็นบุญเด้ออยู่ สอง สมบัติเจตจำมาดวงความประสงค์ เด้อมวลหมู่ญาติกัน พี่น้อง สันหาเจ้า เอ๋ยกายมทานนี่ละให้ลาจวนว่าดีนั่นละนามนิด นิดสัทธา นะ จังว่าในตอนนี้จังว่าฟังบทซ้อนสำนวนก่อนคำสืบต่อนะขอเรียนจึงผู้ออกพี่น้องให้ฟังตานอันท่าแหลง ขอให้ฟังไปหากสิแจ้งคันเห็นเหตุผลประจักษ์โปรดตึกตองให้มาเลิกหักภาคประเด็นเสียนแจ้ง นะจังว่าอยู่นี้โสจองขั้นตองตามละเอินละอานละสุสุสังรปฏิ ปัญญาเนิมฟังด้วยดีนั่นละทานปัญญาได้เกิดมี สาธุสาธุ สาธุเด้อ จังหวะในมือนี้ ล่ะ สาธุเด้อจังหวะในมือนี้เจ้าภาพท่านได้สั่งก็กองบัวสละทุนทำท่านจังเมียนใจขันหันกามีสัตถ้านักเน้นบอกคอนเขียนไว้วันละเป็นเกียอาสาจันจังว่าพี่และน้องได้มาพร้อมดอกคำมวลเนียนขอให้ดีเลิศล้วนขั้นเป็นส่วนนะ ทางกุศลละเกิดเป็นละผลมหาศาลได้พอคุณละคุณคำนี้ละผลที่ ทำในวันนี้แห่มีผลละยั่วสง สมมาเจ็บจำมาน้องมวลหมู่ญาติพี่น้องสัทธาเจ้ากะดังกันนี้ละว่าสาธุสาธุ เด้อ เจ้าภาพเอ้ยจังว่าต่อจากนี้ละนั่นนี่ ละ เมื่อนี้ เบื่อเบิกงาฟามกว้างเก่งกะจาง หน้าผ้าบนขีฟ้าไหลเวียนละบนได้หวนละคนยุคคือบาละเลี้ยงดูกำเหมากาขันความโล ฝนบ่ตกยากย่อยกะเลยแรงดอกไง หอง ละละจังว่าในตอนละนั้นได้ยินฟ้าห้องโป่งละกันนะกำไฟ ทั้งแก่เสือผัวเมียนอนคุยกันละทำขานี้ แต่น้ำนี่ ละละจังว่าแสนเต็มนอนเทียนตั้งแต่ของคอย ทางนี้ละฝนบ่ตกลงมา กะนาแรงพอป่าละเสียง ไว้บางบอน ตกบางบอนแรงนะพอปั่นฟ้าบ่ทอกันเด้อพอ เด้อเด้อแม่เด้อ ละจังหวะณโอกาสบัดนี้นั่นนะหันมาฟัง เทศเทศนาเสียงคุณโยมเอ๋ยเรื่องอย่างให้เศร้าว่างสัวประเดียวคัน เดียวทุกคนนี่ละยัง หัวมาทั้งพี่ละพ้องกะวิสิสีเหตุเทศเป็นเลดอกสัว ฟังพอได้หายโศกง่วง กันละขา ของเนียนะว่าบวงอันใจนั่นละนะ สันทาง นะ โอ้ นี่ โอ้ ยโอ้ โอ้ยน้องนี่ นอนละละจังว่าเดี๋ยวนี้นั่นตัวละทุกไทยนะคงเขตขั้นแดนดินความกำลังเย็นส่วนละสร้างอ่อนโลกเวียนไล่สมัยยอง ละจังว่าพ่อแม่เอ้ยเมืองไทยนี้กำลังเฟื่องความเจริญกันกำลังเด่นละบ่แม่นฉันละคันเว้าเป็นทุกสิ่งอย่างกันสูมือกันความขึ้นเนียดพัฒนาพัฒนา นะให้คิดเบิ่งเด้อ ดอกนานนะจากนอกหรือในเมืองเพียงกันไปเสมอไว้ ปัดป่า ดอนกันดงกวางกุดถึงเข้าปังเกียละท่านไกลกันคนละด้านบ่ตั้งแต่โบราณกับสมัยกันสวมือละคือฟ้าดอกหางเดียน ทุกสิ่งอย่างตลอดสิ้น ก็บ่ว่าดอกเนียวใดน้ำกะไหลไฟสว่างหนทางเที่ยวกับเป็นเกียง เพียงกันบ่นะสับสนสนละเตีย มาใจความคนนับตั้งแต่มือเสียถอย หลัง ลงไปดอกทาง เงียบ แปะ ว่าจิตใจที่เสื่อมแนว ใจเสื่อมนะลงไปนะคนอาเลียนนะวัตถุดีจังแก้วแต่ใจนั้นผัดเสื่อมลงผัดเสื่อมลง นะเมียนว่าความเจริญมันเรื่องยังสิหงจังแก้วมานีโชดตามนากาลาทั้งจิตใจของคนเฮา บ่ จะเลื่อนกะสัมพอเพียงสิ้นนี้ละย่อมจบกัน เบิดคนค่าซ้ำตาบอดได้เว้นซ้ำหัวล้านได้ปี ซ้ำมือกอมขันได้แบนจังโบราณเป็นดอกฟ้าไว้บ่มีแล้วดอกตังกันเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเด้อเด้อ ละ เพราะว่าเหตุฉะนั้นจึงได้ขอกล่าวตาม คันไต่เติมแสงเดือนง่าย ละต่างเขียนลายลงเติมให้ละใส่หลังให้เสือกลาง ละยาเสียดินท่าทวงเด้อเมธีผู้ฉลาดยาเสียว่าหากแม่มันกาดอกเลือนขวัญ ถ้ามองโลกของเฮานี่กันบ่ลวนละขนาดคือดังอรหันเด้อพอเดินละจังว่าสุขสำราญละคือกันกันหมู่คนประสงค์เมียงสัตว์ทายุมอยู่ในนี่ฟังให้ดีเด้อความทานอาวาสานขอให้จำชื่อไว้ กันตอนนี้ ละ เสียละอวย ก่อนนั่นละน้ำเนียน สันทาง โอ้ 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 เนี่ย โอ้ยนั่นละนอน นอน